สบายดีท่านผู้ชม พบกับช่องสาวยู้ บ้านนา channel คือเก่า มื้อนี้มาอัปเดตเณรเนาะ เณรดำ หลังจากเพิ่นบวชแล้วเพิ่นก็ไปบิณฑบาต ไปทำบุญนำครูบา แล้วเบิ่งมื้อนี้เพิ่นเอาหยังมาให้ มาเบิ่งเนาะท่านผู้ชม มีหยังแน่ ถอออกมาเบิ่งนู่ เยอะแยะแท้ๆปอ
มีเงิน
หลายแท้ๆ อันนี้ อู้หู อู้ฟูเลย
โธ่
อู้ฟูเลย เงิน โอ้ย เงินหลายแท้ๆ อ่ะ เณรน้อยนี่เนาะ เอ้า นับเบิ่งมื้อนี้ได้หลายเท่าใดบัดนี้ ป๊าดโธ่ เบิ่งสินับเงินช่วยเพิ่นก่อน
แม่มันกินหอยแครงมา
เออ เบิ่งเพิ่นนับเงินก่อนท่านผู้ชม 50,000 แล้วเฉพาะเงินใบใหญ่นี่ เบิ่งยัง โอ้โห หลายหลายหลาย นับเป็นอยู่บ่เงินฮะ ฮะ นับเงินละเป็น เฮียนหนังสือก็เล่าเบิ่งสู้ละบ่ได้
<laughs>
เห็นใบห้า
เออ ใบหยัง มีใบหยัง ใบ 5,000 บ่ ยังมีอยู่บ่ล่ะ หมดแล้วบ่จ๊ะ
ใบ 10 60
เนี่ย ได้ 60 แล้ว
เอาใบละพันตื่มกับใบห้าก็ได้
ฮะ
ใบละพันตื่มกับใบห้าก็ได้
ใบละพันกับใบห้าก็ได้ เบิ่งก่อน หาบ่อนตั้งกองก่อน
ได้แล้ว
เออ เหลือมาให้กิน น้องจะเอาถุงไว้ หมายไว้ มันจะบ่หลง
ถืกอยู่บ่ ถืกหัว ถืกอันนั้นอยู่บ่
รีบมา นับเงิน
เงินกองกอง เงินกองกองอยู่ตัวหน้าไหม
ถุง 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 หลายคน มาขอ
ใช้มาขอชั่ว มาขอละละฮะ มาขอละละบ่ให้ได้ ต้องเอาเงินมาเปลี่ยน ห้ามเด็ดขาด ห้ามให้เด้อ
กดก็บ่ได้ให้ยืมก็เอาไป
ห้ามเด็ดขาด
ผู้ใด
ในเงินมันติดเดียวนี่
เอาไว้จุดดีแล้วเจ้าก็ฮักษาไว้
นี่ก็ออกก่อน
เครื่องเจ้า
เดี๋ยวมันคิดแต่ห้าแก้วมันแห้งเราจะนับเข้า
แม่ขอกินเอาหรือเขาเอาไปเลย
แม่นเผยหมูเผย
มีตัวแก้ว
หมูตัวแก้ว
ไผผู้ซื้อหมูน่ะ
ค่อยได้วันนี้
เจ้าก็บอกค่อยบ่ให้ คอแล้วบ่ให้ที่เอาเงินมาเปลี่ยนแล้วค่อยเปลี่ยนให้บัดนี้
เด็กน้อยบ่มา แห้งยามเลยแม่นความเจ้าล่ะ
อืม เขาลืมคอได้เขาแห้งมาเอาน้ำตลอด กินบ่ปฏิเสธเขาแต่ที่แรกแล้วเขาก็เนี่ยจื้อบ่ได้นำแล้วเขาก็ยาก
เขาได้เขาย่ามได้แล้วเขาก็แห้งมาโขล่ะ
ขอน้ำตัวแก้วกับ กะเพราแล้วก็ตัวทิพย์ แล้วก็ตัวโคตร
ค่อยบ่มีหยังให้เจ้าวันนี้
ตัวพระ ขอเบิด
เขามาขอน้ำเจ้าเจ้าก็ห้ามให้เด็ดขาด เก็บไว้ บอก
เขาเว้ากัน
เห็นไหม
ป้ายเห็นคักอยู่บ่ป้ายนี่เลย
จ้ะ ไปเห็นยันไปเห็นแต่กองเงินนะเห็นแต่คน
ไม่
อยากเห็นแต่คน
เห็น
ยันเห็นแต่หัวคนนะ
จักกะเจ้าเฮ็ดไปจ้ำหัว
เออนะเจ้าเห็นแต่บ่เงย
เขาย่ามได้เขาแห้งโกละแบบอันนี้อยู่มหาไส้ก็เดียวเขาย่ามได้ขนมเขาก็ลูกไปโขละ
เจ้าน้อยไปเอาเมียนพื้นแต่หมู่แต่เพื่อนน่ะเป็นซ้ายมาส่งเดียว
เออยันเพิ่นนี่แหละปิดชายแล้วทางนี้มาส่งขอขนมได้ไหมจ้วยแหละ
เราก็ไม่
มีให้มัน
ขนมเอาไว้ให้
สองสาม สี่ห้าหก
ผู้ใดดีนำก็ให้อยู่จักเล็กจักน้อยตัว
ไอ้สิมาบอกเจ้าอัน เอา
บ่เว้าบ่ให้
เอาบอกนะ
เจ้าโทรหาเขา แล้วเจ้าไปส่งเขา
เออเขาโทรหาแล้วเขาโทรหาแต่เช้านี่ เขาโทรหาแล้ว
เขาโทรหาเขาแล้วบอก
อืมโทรหาแล้ว ขนมน่ะเก็บไว้แล้วบุญที่ไปส่งให้นางเขียว
เขาจะไปส่งก่อนเนาะเขาไกล
อืม
แกงคือเด็ดแน่
ทั้งข้าวต้มทั้งขนมแล้วก็น้ำ
ข้าวต้มแหละ เอาอยู่เฉย คุณบอก
คนเดียวบนน้ำใส่กับคนเดียว
เจ้าเอาไว้แล้วใส่ถุงไว้บอก
ใส่เป๋า
เออ
บ่ คำทางที่ดี คำข้าวต้มขนมเจ้าสิให้ เจ้าสิไปให้ไผก็เจ้าเอาไปเลย อย่ามันบูด บ่แม่น
เออ ข้อยสิไปให้ ดีบ่ดีสิไปให้เกี่ยวเด้อ ก็บ่จัก มันก็คือนั่นแหละ สิไปให้
แม่นล่ะ ไปให้กับเจ้า ถ้ามัน อย่ามันบูด แนวมันบูดแล้วเฮาก็นั้น แต่ว่า ถ้าว่าเจ้าสิเอาข้าวต้มไปก่อน ก็เอาข้าวต้มไปก่อนก็ได้
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
<laughs> เห็นอยู่ปะ
เห็นอยู่
ครบวงจรปะ
มันได้ 2,000 ครบ ได้ 2,000 ครบ
เออ บ่ครบก็เอาไปพันใส่
เป็น 6,000
น่าจะจับไปพันใส่แล้วมันก็ครบ
มาไปก่อน ที่เสร็จแล้วแม่ ไปงานบ้านโคก
ไปบ้านโคกของเช้านี่แหละ
คืนนี้ก็ไปบ้านโคก
ไปได้
ตอนแรกว่านี่ไป แล้วก็มื้ออื่นเช้าก็ไปอีก
ได้ออกงานดุเนาะจั่ว ออกงานดุเนาะ
สามเทื่อ
สามเทื่อว่า
ได้สามเทื่อไปแล้ว
ป้า ขน้อยมีวางไว้อยู่บ่หนูแม่
เจ็บท้อง
ยังบ่มีวางไว้บ่ ป้า มันก็เน่ากินอยู่ว่าแม่
เงิน
เอาให้โชว์ให้คือเก้าป้ามาเลยเด้อ ถ้วยให้เด้อ ขน้อยสิล้างเองเนาะ นี่แล้วบ่
เบ๊ะ เบ๊ะ แนวกินกัน มันอันนั้นบ่ แนวกินหลายบ่
หลายอยู่
อันนั้นมันหลายกับ
แล้วกินมากินลา
ปันเขาเจ้านำเลย เขาเจ้า เจ้าตอนบ่ายก็ยังบ่มีคนกิน
นั่นเหรอ ปันนั่นเลย
บ่พอเมื่อเลย เอาปันเดี๋ยวเมื่อ
เออ ปัน เดี๋ยวมานั่งสินะสิ มาเดี๋ยวเอาพาเข้ากัน
นี่ก็ตั้ง
นั่งก่อน นั่งตั้งแล้วให้สบาย ให้ก็นั่งอย่างโยค่ะ
สอง
อดบ่ได้ หงายถั่วเขตตุ้ยนี่ หงาย
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ใส่ตัวเก่าในตู้เสีย มีแต่ใส่ตัวเก่าในตู้
ล้นและถุง
บ้า
มาใส่มาเลย
อันนี้ 10 คือหลายใบแท้ ใบ
ใบ500ฮะ20 ใบ 10,000 เจ้าก็นับใบนั้นเลย นับใบ500นับฮอด20 ใบแล้วก็ได้เงินน่ะเป็น 10,000
หนึ่ง สอง สาม สี่
ติดเข้า
หก เจ็ด
หนึ่ง
แปด
สอง สาม สี่ ห้า หก
เก้า 10
เจ็ด แปดเก้า
10
10
1
เบิ่งเด้อจัวเด้อหลังเด้อ
13 14 15 16 17 18 19 20 ครบถ้วน
หึ
ครบ
เจ้าต้องนับ20โลด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แม่อินเราบ่อยู่บะ
เก้า 10อยู่เพิ่นค่าเวียก
อันนี้แหละ 6,000
หรือเราจะเอาไปพันใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ยังจักพันตัวนั้นบ่ครบอ่ะ ครบบ่
ยังเหลือสามสี่นี่แหละ เหลือ 4,000
6,000 เจ็ด แปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เก้า
หก
10
เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 หก เจ็ด แปด เข้าติดอีก
อืม ข้าวมันก็ติดเลย
เก้า 10 10 อีก
อันนี้ไปบ้านหนึ่งก็ โค้กบ่
อันนี้ตากไว้บอก
บ้านในเกี่ยวจะไปที่เนาะ
บ่ได้ไปมื้อนี้เราก็บ่เอา
เออปั่นกันไป
อันนั้นได้จ้ะ
มะพร้าว แล้วบ่อนเขาเฮ็ดเป็นตูบนอนค่ะ แล้วเขาก็ม้างละ
อันนี้หาแม่อิ่มเช้ามันเช้า
ตู บบ่อนนอนค่ะบ่อน
ถูกนอน
ถูกเลย
นอนบ่อนอันนั้นค่ะ
พูดน้ำมะพร้าวเหรอ
บ่อนอันนั้นน่ะเขาเอา
คือว่าตัวในตู้เย็นนี่แหละ
ผ้าสบงอันเฮ็ดค่ะ
เออนะฮะ
เขาม้างมื้อนี้แหละ
บ่
เขาสิม้างมื้อนี้แหละ
เออ เยี่ยมเลยบุญจะมามีบอลอยู่เชื่อขึ้นให้
ไว้บ่อนไว้อันครูบาเพิ่นอันบอกเอาไว้บ่อนต้นเอาไว้ต้น
จะน้อยก็ต้นเต็มให้ หนึ่ง สอง สาม
บางทีเขาเบิ่งหมอก็มา
สี่ ห้า
เฮ็ดเบิ่งเขา
หก
มาสองคนบ่เลย
สี่
หลาน
ห้า
กับกันอาศัยหมู่แยกไปหาไป แล้วก็ย่างว่าว่า
ครบแล้วบ่ฮะ
แล้ว
มาคุย
เหลือ5,000ใบเดียวนี้
เออเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน พอลอง5,000
10 20 30 40 50 60 70 80 90 90
หนึ่ง สอง สาม สี่
100,000
ห้าเออเหลือ500
500ใบเดียว
มาบวชจะเนาะเพิ่นเมื่อสวรรค์
เหลือ 500
อันนี้เรื่องนี้จักมันทันได้
เออ
มาบัดนี้เอามาแต่เอามาโฮมกัน
ยังเหลืออีก1,000
เด้เด้เอามามา
เป็นคักแน่
มือเซ็น
ตั้งหยัง
โอ้
ครบแล้วบ่เจ้านับนี่
โอเค
อยากกินหมาก
ข้าวจั่วมาเมื่อกี้เลย
อยากกินหมากพิลา
กีฬา
กินได้แล้วบ่ทำนี่เอ้ยได้แล้วกินได้จ้ะยำไปเนาะ1 โมงไปกิน
ไปปาดกินโลด
เสียเงินไว้อีก
เอาเข้าตู้เย็นไว้
เอามือไว้อีก
ในตู้เย็นก็อ้อมมา
เอาบ่ได้ติไปใส่บาตร
เอามือไว้กินได้จะบอก
แต่แก
ฮะ
มื้ออื่นเช้าจะกิน
คือเขาจบแล้วค่ะ กินข้าวแล้วก็ได้กิน
เอาเอาถุงอันนี้ออกมา
แค่
มาอีกบ่
ใช่นะมันก็คือ
บ่ว่า เราว่าถ้ามันซ้ำเดียวเราได้ มันจะ
ยับเข้ามาที่กองมันก็ดี
จักว่าแตกบ่เราจักหัก
เหาะได้200,000
ว่าแล้ว
ของว่านนี่คือบ่มี คือบ่มี
ตัวถุงน้อยๆเลยค่ะ เอาข่าวบอลลูนไปตรงเลย
อันนั้น ไปโดนจะนานเติบอยู่
แม่จะโดนจะนานคือบอก ว่าอันนี้อยู่หลุมดีไหม อยู่หลุม
เอาออกเท่าละน้อยเด้
เข้าตู้
เปลี่ยนนะเนาะ
มันเป็นบทร้องเพลงก็จะพูดค่ะ ปูปลาก็ยังพูด มันบ่เสียชื่อ
10 20 30 40 50 60 70 70 80 90 100,000 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100,000 เป็น 200,000 10 20 30 40 60 60
อยู่ในอีก
พันฮะ
ใน
วันนี้ได้อยู่ 261,500 สุดยอดเก่งหลายเก่งหลาย
61,500
เอายางมาหายางมา แล้วรุ่นกองเอากองท่านผู้ชมเบิ่งสามเณรดำมื้อนี้ไปบุญเนาะ นำครูบาเพิ่นได้เงินอยู่ 261,500ท่านผู้ชม เงินดังกล่าวนี่แหละ จะเปลี่ยนเอาเงินใบใหญ่เนาะท่านผู้ชมเปลี่ยนเอาเงินใบใหญ่แล้วก็ไปป้อนกระปุกเพราะว่าเพิ่นมีกระปุกแล้ว สาวยู้กับแม่ขาวพากันเฮ็ดกระปุกออมสินให้เพิ่น ให้เพิ่นป้อน ให้เพิ่นป้อนไว้ อันนี้ก็ใครอยากได้ก็มาแตะเอาเงินใบใหญ่แล้วก็ป้อนไว้เนาะท่านผู้ชม เก่งหลายเก่งหลายโอ้คักๆเก่งเก่ง บัดนี้เราเรียนหนังสือได้หลังจากนับเงินแล้วแหละ